ย้อนกลับไปนะคะเมื่อสัก3ปีที่แล้วค่ะก็เกิดวิกฤตชีวิตค่ะก็คืออกหักเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ อยู่ไม่ได้อยู่กับตัวเองไม่ได้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะเพราะว่าทานข้าวไม่ได้แล้วก็นอนไม่หลับเลยหลายวันก็ไปเจอพี่ท่านหนึ่งค่ะพี่เขาออกกำลังกายมานานเป็น10 ปีแล้วค่ะก็ได้คุยกับเขาว่าเขาออกกำลังกายอย่างไรที่ไหนก็พบว่าพี่เขาออกกำลังกายเขาเลือกด้วยการไปฟิตเนสนะคะพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปสมัครอะไรเงี้ยแต่ว่าณวินาทีนั้นคือรีบมากก็คือเดินขึ้นไปสมัครเองเลยแบบนั้นคือแค่คิดแค่อย่างเดียวเท่านั้นคือถ้าฉันผอมแล้วแกอาจจะกลับมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็หลังจากการออกกำลังกายไปสักระยะหนึ่งคือมันเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองในหลายๆด้านนะคะน้ำหนักเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วคือน้ำหนักเริ่มลดลงแค่ประมาณ 2-3 กิโลเนี่ยคือเพื่อนร่วมงานก็เริ่มทัก เพื่อนร่วมงานก็เริ่มให้กำลังใจ แล้วก็ในสถานที่ที่ไปออกกำลังกายเนี่ยก็ได้ไปเจอกลุ่มคนที่เขารักสุขภาพเหมือนกันก็เข้ามาทักทายมาคุยมาแนะนำเราก็ได้เคล็ดลับแล้วก็ทริคดีๆในการแบบไปออกกำลังกายเรามาทำงานเนี่ยเราสดชื่นเราแจ่มใสเราไม่เพลียง่าย นอนหลับได้ดีนอนหลับได้ลึก ก็มาทำงานด้วยความสดชื่นในทุกๆวันค่ะ ทั้งเพื่อนร่วมงานทั้ง คนที่ไปออกกำลังกายด้วยกันเนี่ยให้กำลังใจ ทุกคนก็ชื่นชมให้กำลังใจ สิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งคือสภาพจิตใจของเราดีขึ้นนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยที่ได้กับตัวเองเป็นเรื่องของ บุคลิกภาพที่ดีขึ้นน้ำหนักที่ลดลงเนี่ยทำให้เราเนี่ยรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นอย่างที่สองเลยเนี่ยเราได้สังคม ที่มันเปิดกว้างขึ้นพอเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเราไปเจอกลุ่มคนหลากหลายอะค่ะเราก็รู้สึกดีเราได้เพื่อนกลับมาหนูสนิทกับหลายคน ที่อยู่ที่ฟิตเนสสนิทแบบ ถึงขั้นไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมด้วยกันเราก็ไปเจอกลุ่มเพื่อนในนั้นซึ่งแบบเป็นแบบว่าอายุแบบไล่ๆกับเราก็มีจนไปถึงแบบ40-50อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปด้วยกันได้แล้วก็ มันในระยะยาวอะค่ะมันทำให้สุขภาพหนูดีขึ้น